ตอนแรกปุยปุยพามาเลี้ยงเขา ปุยปุยพามาเลี้ยงอาหารก่อนกลับตั้งแต่ไทยเบิ่งปุยปุยเด้อ
บรรยากาศโรบินสันปราจีนบุรีจ้า
อ่า นี่ ไผแน่นี่ ไปแม่จู ไป
สวัสดีจ้า
ตามมากินข้าวตอนเย็นเนาะ
อ่ะอ่ะเว้าแน่ปุยปุย เว้าเลย
โรบินสันปราจีนบุรีจ้ามาดูชมบรรยากาศรอบๆฝั่งนี้สตาร์บัคที่ปุ้ยชอบมาไงพี่ตู่
เออไป ไปยาง เออเห็นอยู่
ตอนเช้าอ่ะ
อืม ไป ปุยปุยมาเลี้ยงเขาไป แม่จู ย่างเลย อ่านี่
ภาพของดีไปหมดเลย
นี่น้องสาวพามาเลี้ยงเขา ปุยปุย
ให้พี่ตู่เลือกว่าจะกินร้านไหนเนาะ
อ่ะสุดใจจะโดดกินห่านให้กันเลยไปย่างเลย ไปแม่จูเตียมาเด้อ ไปนำกันเด้อ สัน อยู่ที่ไปจีนบุรีบ้านปุยปุย ไปไปหรอก ยัง ของเยอะแยะเลย ไป ยัง ยังไปนำกัน ยังไปเบิ่งสิกินยังดี สิกินยังดีไป ยังเลยไปเลยไปเลย โอเค ไป
เลือกเลยค่ะวันนี้พาหนูกับปุ้ยพาหนู
อ่ะ
เอาร้านนี้เหรอ
ไป
นี่มันอะไร ราเมง
เออ ราเมงของไลน์ที่หมายถึงของที่เอาราเมง
อืม ไป
คิดเลยค่ะพี่ตู่คิดเลยว่าจะเอาอะไร
จะเอายังก็ได้
ไม่จะเอานี้
เออ
พี่ตู่นี่ก็อะไรนะให้ให้คิดเองเลยว่าจะกินมาใกล้ๆมานี่
อืมเอายังก็ได้
ดูก่อนดูก่อนจะกินอะไรเอาอะไร
เอายังก็ได้เอายังก็ได้
มันก็น่ากิน
ว่าแต่บ่เผ็ดก็บ่กินเผ็ด
เออเออ
นี่ดิเห็นผักเป็นผักเอาเป็นผักก็ได้นะ
คิดไว้แล้วก็เวลานั้นเข้าไปบอก
เอาได้เป็นผักเด้อ ให้มีผักเด้อ
เรามาเจอกันนี
แต่บ่กินเผ็ด่
เห็นไหมคะ
เออแต่บ่เผ็ดเส้นบ่เอาปานใด
คุณตูตู นี่ใครเห็นตูตูทักเลยนะคะ
สบายดี
เออ นี่ ใครเห็นน้องปุ้ยนี่ทักเลยนะคะสวยสุดสวยนี่คือ สุดสวยนี่คือจ้า เพื่อนวันนี้เรามาเจอกันนัดเจอกัน
เอาเลย แมน
อ่านี่มิตร
อ่า
มิตรภาพ มิตรภาพ creator ด้วยกัน
เป็นเป็นพามาเลี้ยงเขาเด้อ
อืมมาเลี้ยงข้าว อ่าวันนี้เรามาทานข้าวด้วยกันนะค
ไป
มีเมนูว่ามีอะไรมั่งเอาดู
ะ นี่
อ่ะ
ว่าจะกินอะไรมั่ง
ดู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 ค่ะจะกินอะไร
คิดเลยคิดเมนูไว้เลยพี่พี่ตู่
เอาเลย เอายังก็ได้เอาประเภทนี้พักในก็ได้อันนี้ก็ได้นี่
อ่าพี่ชี้บอกหนูเลยหนูสั่งมาให้
แต่บ่เอาสินงัวเออเอามีผักอ่ะ
อันนี้เหรอ เอานี่นะ
เออ
ไม่เอาร้อนๆใช่ไหมไม่เอานี่เหรอ
เอออ่ะก็ได้เออเถิงก็ได้เออหันก็ได้ แต่บ่เผ็ดเด้อ
ต้มยำ
ถ้าเผ็ดบ่กินได้เผ็ดบ่กิน
อันนี้ต้มยำเผ็ดอันนี้เผ็ด
เผ็ดบ่เอามันแสบท้อง
อันนี้ก็ได้เนาะ
เอามี
ทงคาสึ
เออว่าแต่บ่เผ็ดนะ
เออจ้ะ
คันเผ็ดเขาบ่กิน เจ็บท้อง ไปแม่จุเตียง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อเอาเด้อ อ่าโอเคกินข้าวกันเด้อ นี่น้องสาวคำแพง น้องสาวคำแพงข้ามาเดีย นี่ นี่ <laughs> เอาเลย